ลุ้นวันนี้แน่นอนเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลและข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่เดี๋ยวรายละเอียดมาฟังในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะหน้าปัง 800,000 รายเฮกันได้เลยวันนี้ 17 กรกฎาคม 2568 อรรถกรไฟเขียวช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวนานาปังไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่โดยล่าสุดนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้รับการแจ้งจากกรมการข้าวว่าทางคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีนายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานจะมีการประชุมในวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 โดยแหล่งข่าวนะคะจากทางนบข.ก็เปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งขึ้นทะเบียนนาปังมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียน 851,696 ครัวเรือนพื้นที่ 11.85 ล้านไร่ยังมีเกษตรกรบางส่วนนะคะในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ 9 จังหวัดได้แก่ชุมพรนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีพังงาพัทลุงและสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงได้แก่กาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีและสมุทรสงครามอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะก็เตรียมรอเฮกันได้เลยนะคะสำหรับชาวนาที่ทำนาปัง 800,000 กว่ารายนะคะวันนี้จะมีการทบทวนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2568/2569 ก็คือโครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ซึ่งก็ยืนยันว่ามีงบประมาณเพียงพอและพ่อแม่พี่น้องชาวนานาปังจะได้รับกันแน่นอนค่ะหลังจากการประชุมนะคะก็จะมาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ได้รับฟังนะคะสำหรับเรื่องไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ที่รอคอยกันมานานแล้วนะคะก็ขอให้ชาวนาได้รับเงินกันทั่วหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่นั้นนะคะ ทางช่องจะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องตามลำดับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ สวัสดีค่ะ